กันนั่นเอง ก็คือการมาเล่นนะคะ คือในช่อง Cat Lover เบื้องหลังก็จะรู้นะคะว่า
รถเข้ามาลบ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 
เราจะพูดคุยนะคะ
หยุดหยุดหยุด
เราจะพูดคุยเพราะว่า เรา
เขาถอยเขาถอยเขาถอยไปต่อ
อาจวันนั้นวันหนึ่งเราอาจจะได้แบบว่ากล้องใหญ่ๆแบบว่ากล้องจริงๆนะคะ คือเราจะดีใจสำหรับวันนั้นมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าชอบแบบว่าชอบพวก การทำอะไรของเราเนี่ย ก็เราก็จะลงคลิปบ่อยๆแล้วกันนะ
มันมีสาระไหมเนี่ย เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยวิธีการเล่นวิธีการเล่น
นี่ เรื่อง ถ่ายไปแล้ววิธีการเล่นอันนี้เบื้องหลังไง อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการเล่นและเล่นไฟฟ้านะคะเคยทำให้เราขี้เกียจเดินมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราก็แบบว่าได้ชมนกชมไม้ดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอ่ะก้มหน่อย ก้มให้ดูหน่อย นี่คือ 2,500 บาทนะคะ ทุกคนก็
2,500ค่ะ
2,500 บาท ทุกคนก็น่าจะ
เปลืองมากค่ะ
ชอบนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็มีสติกเกอร์
เป็นของที่สิ้นเปลืองค่ะ
ไม่ มันถูก
กว่าจะได้เงินมาเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น ลูกเอามาซื้อของเล่น
มันไม่ใช่ของมันคือของใช้ เสียงมันก้องมาก มันคือของใช้นะคะทุกคน
สนใจ MK ไหมครับ
สนใจค่ะ
ถ้างั้นถ้าใครชอบเบื้องหลังอันนี้นะคะก็อย่าลืม
ไปไหมไปยัง ฮะ
เอ้ย ถ้าใครชอบเบื้องหลังอันนี้อย่าลืมกดไลค์
ไปยัง
กดแชร์ กด subscribe ช่อง มินิ Cat Lover นะคะมินิซี Cat Lover กันอ่ะตั้งชื่อเบื้องหลังได้แล้วอ่ะ เย่อ่ะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งและ subscribe บาย